มาอยู่กันที่เลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทราบ้านมณเทียรทิพย์ซอยสุคนธสวัสดิ์36ทาวน์เฮาส์3ชั้น 19.3 ตารางวา หมู่บ้านดีมาก จอดรถในบ้านได้ถึง2คัน มีหลังคาคลุมเรียบร้อย เข้ามาภายในชั้นหนึ่งพื้นเป็นหินอ่อนนะครับ พื้นที่ใช้สอยดีทีเดียว เป็นส่วนของ Living Room มีห้องน้ำ ห้องครัว และส่วนต่อเติมไว้ให้เรียบร้อย ฟังก์ชันการใช้งานก็ค่อนข้างตอบโจทย์ สามารถทำเป็นสำนักงานได้เลย ขึ้นมาชั้น 2 มี 2 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ พื้นเป็นกระเบื้อง ฝ้าฉาบเรียบ มีกั้นกระจกแล้วนะครับ ฟังก์ชันจะเป็น 3 ชั้นต่างระดับนะครับ เดินตามกันขึ้นมาชั้น 2 ห้องนอนชั้น 2 ก็ค่อนข้างกว้างขวาง พื้นเป็นกระเบื้อง มีห้องน้ำในตัว แยกการใช้งานได้เพื่อความเป็นส่วนตัว โปร่งโล่งไม่อึดอัด ขึ้นมาบริเวณชั้น 3 มีอีก 2 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ ทำเป็นห้องทำงานหรือใช้อยู่อาศัยก็ได้ 3 ชั้นรวมมีถึง 4 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ ใกล้ห้างเซ็นทรัลอีสต์วิลล์คริสตัลพาร์คโลตัสเลียบทางด่วน เดินทางสะดวกไม่ถึง 3 ล้านบาทฟรีประเมินฟรีค่าโอนฟรีภาษี
โปรโมชั่น
นึกถึงบ้านนึกถึงเรา